<coughs> สวัสดีครับ วันนี้มีรถซิ่งมานำเสนอ 1 คันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องET 9.5 นะครับผมคือ 9 แรงครึ่งนะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะครับผม คันนี้เกียร์มี 2 เกียร์นะครับ เดินหน้า 2 ถอยหลัง 1 นะครับผม มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้อีกนะครับ มีต่อด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อใช้บรรทุกของขึ้นเขาขึ้นภูได้นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผมสนใจโทร 0935343797 ได้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่หนองบัวลำพูนะครับผมราคาต่อรองได้นะครับ